ฮัลโหลทุกคน วันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V Oh my gosh วันนี้เราก็มาถึงคิวของน้องแอนทาคามากินะคะ กับ skin นักเรียนนะจ๊ะนางก็จะแต่งตัวประมาณนี้เนาะมัดผมสองข้างแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ชุดนักเรียนเนาะแล้วก็เป็นกางเกงแบบ กางเกงหนังติดเนื้อ ทำไมมันดูตลกตรงหนังติดเนื้อ <laughs> ก็แกะกางเกงรัดรูปแบบนี้นะคะ เป็นสีแดงแล้วก็ใส่รองเท้าบูทเนาะใช่ไหมรองเท้าบูท feel คาวบอยเลยอะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่านางจะสวยขนาดไหนและนางจะเลิศขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลย
CONYZ แนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน
Oh my gosh
คลิกเลย cleverpaygame.com เติม Identity V ใช้เพียงแค่ UID ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin สุดคุ้มนำโค้ด CONYZ ไปใส่ตอนชำระเงินก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก
ว้ายลดเกิน
เปย์ให้คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะ
นี่แอนทาคามากินะคะ Oh my gosh คนนั้นก็มาเป็นแอนทาคามากิเหมือนกัน แต่ฉันเป็นเหมือนจะเป็นประดับอะไรนะ ของฉันเหมือนจะเป็นประดับวาเลนไทน์นางมาเป็นประดับน้ำแข็งนะคะ ดูตรงตูดนางคือเห็นเลยค่ะ อุ๊ย นางเปลี่ยนหนีอ่ะ นางไม่อยากเหมือนเรา กันแล้วแต่นะคะ ไม่อยากเป็นมูนิมุตากันแล้วแต่ เราไปดูในเกมดีกว่าว่าใครจะรอดบอกเลยตานี้วางแผนฆ่าอีนั่นก่อนเพื่อนเลยว้าวก็เข้าเกมมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น โอ๊ยมันเล่นแอนทาคามากิ ตัวอะไรอ่ะ โอ้ไอหวี โอ้ my god ฉันให้เครื่องเธอ ว้าว คุ้มค่าที่สุดเดี๋ยวฉันไปปั่นหลังบ้านละกัน เดี๋ยวค่อยวิ่งมาเก็บนะคะ ชอบผมนางอ่ะ มันตะเหนียวตะเหนียวตะเหนียวอ่ะ มันพริ้วอ่ะคุณนาอุ้ยเครื่องล็อก ไม่เป็นไร อุ้ยคนส่วนโดน100%ไม่นะ นางมีเกาะค่ะ เดี๋ยวแล้วฉันเปิดวงดนตรีก่อนตะแนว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  นี่ค่ะ ชอบตรงที่แบบเดินแล้วผมนางพริ้วอ่ะทุกคนมันดึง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 มัชเมลโล่เกินน่ะ อุ้ยคือนางไม่ปลุกก็สวยอยู่แล้วนะคะ ตริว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 ปั่นกัน <laughs> เพื่อนจะตายห่าแล้วหนูอยากมีซีนมีซีนค่ะ โปรดช่วยไล่หนูได้ไหมคะหนูอยากมีซีน อีไรอะไรส่องนกเหรอลูก ใส่ให้เพื่อนเถอะตอนเนี้ย ใส่ what อ๋อ นางฮะอ๋อ มือเมื่อกี้เห็นเหมือนกันปะว่าอีไลส่องนกเหมือนจะโดนแห่แล้วนกหลุดหรือเปล่าวะน่ะ โอ้ยนางปั่นเครื่องไม่เสร็จด้วยเหรอ หรือปั่นเสร็จละ ไม่รู้ เก็บของก่อน เก็บของกลับบ้านค่ะ เราจะเป็นคนรอดปล่อยให้พวกมันตาย <laughs> คืออะไรอ่ะหนูส่องนกแบบมองผี24 ชั่วโมงเหรอลูก อ๋อ นางโดนโซนเครื่อง ก็มาแทะสี่ลูกหนูก็จะนั่งดูแล้วมั้ง มันก็จะหายให้หนูอยู่หรอกโอ้ยคนสวดตายโหงแล้วนะคะทุกคน นี่ตั้งเลยให้พี่เห็นนะคะว่าอีนี่ปั่นอยู่ ว้าย เราไม่หันหน้ามองนะคะเราไม่อยากตามองตาเราไปหาเครื่องปั่นดีกว่า เผื่อโดนต่อได้อุ้ยยังไม่ตายหรอ ไม่นะ มันทำร้ายกล่องเพลงหนู มันทำร้ายกล่องเพลงหนู เดี๋ยวเราไปช่วยนะคะ ไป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  อ้ายอ้ายหนูเมา นี่ตั้งให้มันสโลว์โหมอืดไปเลย เดี๋ยวเราไปซับเพื่อนเราไปซับเพื่อน เก็บกล่องดนตรีไปวางให้เพื่อนโอ้ ไม่นะอุ้ยนกนกนกเลิศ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  อ้าวไม่ กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว ใครจะอยู่ฉันไปก่อนอารีบไปเลย ฉันขออนุญาตไม่อยู่นะคะฉันขออนุญาตไม่อยู่นะคะได้โปรดได้โปรด ได้โปรดได้โปรดได้โปรด ว้ายว้าย พับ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 นี่แก่ตีติดเหรอคะ ฮูร่าอยู่ใกล้ๆฉัน ว้ายฮูร่าเปลี่ยนเป้าหมายฮูร่าเปลี่ยนเป้าหมาย อุ้ยเครื่องนั้นมันได้เยอะแล้วนะน่ะ เครื่องที่เก๋โดนวาร์ปไปหา เปลี่ยนเครื่องถอดรหัส แล้วก็มาถอนศิลาสิคะลูกแล้วก็มาปั่นต่อลูกมาเร็วอีเก๋ มึงจะรอดไหม จะรอดไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ย ว้ายตาแนวตาแนวติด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  เต้นติด อีหอยอีหอยเต้นติดเปลี่ยนเครื่องถอดรหัสเปลี่ยนเครื่องถอดรหัส เปลี่ยนเครื่องถอดรหัส เปลี่ยนเครื่องถอดรหัส อุ้ยอุ้ย นางหนีละ ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมาย ผู้อย่างรู้ผู้อย่างรู้ อุ้ยมันไปเอาอีเก๋แล้วก็มาปั่นเครื่องหนีเลยสิแข นี่เสริมแกร่งว้ายจะบ้าตายเก๋สู้ๆนะคะ อุ้ยเดี๋ยวฉันไปฝั่งนู้นดีกว่า เผื่อมันมาโซนเครื่องนี้ ไปค่ะไปค่ะทุกคน มันเดินมาจริงๆด้วยอีเปรตนี่ ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายกูจะบ้า โอ้ยแอนทามากิสู้ๆค่ะแอนทามากิต้องสู้นะคะ การที่เราสู้แบบนี้ ว้าย อ้าว มันไปไหนแล้วกูไม่อยู่แล้วใครจะอยู่ก็อยู่ นางหนีแล้วนางหนีแล้วว้ายจุดอะไรอะไม่เกี่ยวฉันไม่เกี่ยวฉันเกี่ยวใครตายก็แล้วแต่นะฉันไม่เกี่ยวแล้วหาของหาของหาของโอ้ my god ประตูฝั่งนี้เปิดแล้วอุ้ยอุ้ยไม่นะ ไม่นะแต่เพื่อนตายน่ะ อุ้ยอุ้ยวับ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 ไม่เอ่ย อุ้ยอุ้ย สวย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  ฉันกำลังมาช่วย อีไล อีไล ว้ายแล้วมันเห็นได้ไงแล้วมันเห็นได้ไงอ้าย สรุปอีไดรอดคนเดียวฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม โอ้ยน้อยอ่ะ คือแผนการสุดสดิ้งของฉันถูกล้มละลายโดยอีผีปอบนี่มันมี teleport กรีด ฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะโอ้ my god เหตุการณ์สว่างเพลิงเพื่อนสรุป เพื่อนรอดคนเดียวค่ะคนที่จะให้มันตายสรุปฉันตายโหงกับทุกคนโอ้ my god สบาย นะคะอย่าคิดวางแผนใส่ใครเพราะตัวเองยังเอาไม่รอด <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะนี่ก็จะเป็นคลิปที่2เลยเนาะที่รีวิว skin ชุดนักเรียนที่ฉันมี คลิปตู้ต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนะคะติดตามไว้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอไปแล้วบ๊ายบาย